สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องกะมม เซราะกราว channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อของทำ YouTube ได้เงินไหม ได้เงินยังไง ได้เงินเท่าไหร่ ใครเป็นคนให้เงิน
อะอะอะก่อนเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กิ๊กก่อนนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เข้าเนื้อเรื่องเลยนะคะ ก็คือว่าตั้งแต่ทำช่องมานะคะ มีหลาย ๆ คนถามว่าแบบทำ YouTube นี่ได้เงินหรอ ได้เงินหรือเปล่า ได้มาจากไหนใครให้ เราจะมาตอบทีละคำถามนะคะทำ YouTube ได้เงินไหม ได้เราทำ YouTube เนี่ยเขาจะมีกฎให้ว่าเราจะสร้างรายได้กับเขาได้ ก็ต่อเมื่อเราทำกฎของเขาสำเร็จ นั่นก็คือ 1. มีคนดูครบ 4,000 ชั่วโมงนะคะ 2. มีคนติดตามครบ 1,000 Subscribe ต้องทำให้ผ่านกฎนี้ภายใน 1 ปี ภายใน 1 ปีเราสามารถเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ได้นะคะ ถ้าเราทำตามกฎนี้ 2. หลังจากที่เราทำผ่านกฎเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถไปเปิดรับโฆษณาให้เข้าช่องของเรา แล้วนั่นจะเป็นจุดที่สร้างรายได้ให้เราที่หลาย ๆ คนถามว่าเราจะได้เงินจากไหนก็คือได้เงินจากโฆษณาที่เรารับเข้าช่องของเรานะคะ 3. งานรีวิวเข้ามา งานรีวิวเข้ามาพอหลังจากคนติดตามเราเยอะมากขึ้น เราก็จะสามารถรับงานรีวิวต่างๆ ได้มากขึ้น 4. มีสปอนเซอร์สนับสนุนช่องนะคะ อย่างเช่นเขาจะส่งเสื้อผ้าเครื่องสำอางส่งนู่นส่งนี่มาให้ แล้วก็มีเงินให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้รายได้เสริมจากทางอื่นด้วยสำหรับรายได้จาก YouTube หลักๆ ที่ว่าจะได้จากโฆษณานี้นะคะ เราต้องรอให้เงินครบ 100 เหรียญนะคะ เราถึงจะสามารถเบิกออกมาใช้ได้ นั่นก็คือเราต้องรอไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดคลิปไหนฟลุกหรือว่าเดือนไหนมีคนดูคลิปเราเยอะๆ เราก็อาจจะได้รายได้ภายในเดือนนั้นเลย ถ้าเดือนไหนมีไม่ถึง 100 เหรียญนะคะ เราก็รอไป 2-3 เดือน 4-5 เดือน หรืออาจจะเป็นปีถึงจะได้รายได้ก้อนนี้ออกมานะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้หวังว่ามันจะฉันต้องได้นะ ฉันต้องได้นะ อะไรเงี้ย มันจะมีความสุขไปเองนะ เหมือนแบบทำเพราะว่าเราอยากทำอะแล้วพอเราเห็นว่ามันมีแนวทางที่เราจะได้เงิน เราก็จะขยันทำมากขึ้น หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่าแบบทำไมขยันถ่ายคลิปจังเลย บางทีมีนะคะที่แบบเฮ้ยฉันแบบวันนี้ฉันจะทำอะไรดีคิดไม่ออกอะไรเงี้ย มันก็มีค่ะ แต่ก็เราก็แค่รู้สึกว่ามันก็มีคนที่รอดูเรานะ บางทีเราลงคลิปไป คนดูต่อให้น้อยแค่ไหนอะเราก็ลง เรารู้สึกว่าเขารอดูเราอยู่ คนที่ชอบเราก็ยังคงชอบเราในแบบที่เราเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คำถามที่ถามว่า YouTube ทำ YouTube แล้วได้เงินไหมได้นะคะทุกคน แต่ยังไม่ได้ค่ะตอนนี้ แต่มันได้นะคะ เดี๋ยวตอนที่ได้แล้วจะมาอัปเดตให้ดูว่าได้ยังไงอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย